ที่นี่สถานีรถไฟกุดจิกนะครับ ด้านหลังนี้ก็เป็นอาคารสถานีรถไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปีนะครับ
ย้ายแล้วสถานีรถไฟกุดจิกอายุกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปี เนื่องจากกีดขวางเส้นทางรถไฟความเร็วสูงไทยจีน เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ สถานีรถไฟกุดจิกตั้งอยู่ที่ตำบลกุดจิก อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ก็ได้ดำเนินการย้ายอาคารสถานีรถไฟกุดจิกหลังเก่านะคะ ที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ ห้า ประมาณปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ค่ะ ส่วนสาเหตุเนี่ยที่ต้องถูกรื้อถอนและย้ายออกมาเนี่ยเนื่องจากกีดขวางเส้นทางรถไฟความเร็วสูงไทยจีน กรุงเทพหนองคาย ระยะที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพนครราชสีมา อาคารสถานีรถไฟกุดจิกหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นอาคารไม้ค่ะ สูง สอง ชั้น ยาว หก เมตร กว้าง สี่ เมตรค่ะ โดยการรื้อถอนนะคะ ก็จะแยกชิ้นส่วนนะคะ ที่มีสภาพทรุดโทรมเนี่ยก็จะมัดเข้ากับโครงเหล็กค่ะ อย่างระมัดระวังเลยนะคะ แล้วก็จะใช้แยกมือค่ะ ดีดขึ้นมาวางบนแท่งเหล็กกลมนะคะ แล้วก็จะใช้รอกค่ะ ดึงตัวอาคารสถานีนะคะนำมาวางไว้ตรงนี้ค่ะ ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟกุดจิกหลังใหม่นะคะ ซึ่งจะมีถนนขั้นกลางค่ะ ประมาณ สามสิบ เมตรค่ะ และใช้เวลาการยกมาไว้ตรงนี้นะคะ มากกว่า สาม ชั่วโมงเลยนะคะ สถานีรถไฟกุดจิกหลังนี้นะคะ ในอนาคตเนี่ยก็จะมีการพัฒนานะคะ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นค่ะ ก็จะมีการจัดนิทรรศการภาพเก่าเล่าเรื่องกุดจิกนะคะ เพื่อเป็นจุดท่องเที่ยวและเช็คอินถ่ายรูปให้กับนักท่องเที่ยวต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินข้ามถนนนะคะไปฝั่งทางด้านรางรถไฟกันต่อเลยค่ะ และอีกไม่นานนะคะสถานีรถไฟกุดจิกเนี่ยก็จะมีตอม่อนะคะทางรถไฟความเร็วสูงขึ้นให้เห็นแล้วนะคะอ่าก็จะคล้ายๆกับที่สถานีรถไฟสูงเนินค่ะทุกคน บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นเขตก่อสร้างนะคะโปรดระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะทุกคนนี่เขามีป้ายแปะไว้นะคะแล้วส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเดินค่ะเขาจะมีทางเดินให้นะคะเพื่อที่จะไปรอรถไฟค่ะทุกคนนี่ตามทางเลยค่ะ และฝั่งทางด้านนี้ก็เป็นอาคารสถานีรถไฟกุดจิกหลังเก่านะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ นี่ป้ายก็มีห้องน้ำตรงไปนะคะแล้วก็นี่ตรงไปเหมือนกันทางเข้าสถานีค่ะทุกคนในช่วงนี้นะคะใครที่โดยสารรถไฟนะคะที่สถานีรถไฟกุดจิกนะคะก็จะ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะทุกคนเพราะว่าบริเวณโดยรอบของสถานีเนี่ยก็มีการก่อสร้างค่ะทุกคน เข้ามาใช้บริการอย่างระมัดระวังนะคะ นี่ป้ายนะคะสถานีรถไฟกุดจิก สถานีรถไฟกุดจิกนะคะก็เปิดการเดินรถเนี่ยเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสามค่ะเป็นสถานีรถไฟเล็กๆนะคะในเส้นทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือบนกมที่สองสี่หนึ่งอยู่ระหว่างสถานีรถไฟสูงเนินและสถานีรถไฟโคกรวดค่ะอักษรย่อนะคะกอไก่จอจาน ทางด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะแล้วก็จะเป็นตัวอาคารสถานีชั่วคราวค่ะทุกคน นี่พอมาเดินรอรถไฟนะคะก็ต้องเดินแบบระมัดระวังนะคะเห็นไหมคะเพราะว่ามีทางเดินนิดเดียวเองค่ะทุกคนต้องคอยมองรถไฟนะคะอันตรายค่ะทุกคน อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปในตัวอาคารสถานีนะคะ นี่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ่าตารางเวลาเดินรถค่ะทุกคนสถานีรถไฟกุดจิกนะคะนี่นะคะ มีรถล่องนะคะจอดสามขบวน ส่วนรถขึ้นก็สามขบวนเช่นกันค่ะ
Okay.
อ่าเดี๋ยวเราลองเดินไปทางด้านนี้กันต่อนะคะเพราะว่ารถไฟยังไม่มาค่ะทุกคนเดินกันก่อนค่ะทุกคนนี่ ก็จะเป็นอาคารสถานีชั่วคราวนะคะ แล้วทางด้านหน้าก็จะมีแนวเขตกั้นนะคะว่าเป็นเขตก่อสร้างค่ะทุกคน ห้ามเข้าค่ะอันตรายค่ะ นี่ก็เป็นป้ายสถานีรถไฟกุดจิกฝั่งทางด้านเหนือนะคะ นี่มุมนี้นะคะมองเห็นอาคารหลังเก่าอยู่ไกลๆนู่นนะคะ ส่วนทางด้านใต้ของสถานีนะคะก็มีการก่อสร้างค่ะเริ่มมีการขุดเจาะดินบ้างแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นฐานตอหม้อของทางรถไฟความเร็วสูงค่ะอ่าแต่ใช่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ และสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้
พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย